น้ำมันนะครับ เราจะใช้เยอะนิดนึง พริกแกงเผ็ดวันนี้เลือกใช้เป็นพริกแกงใต้ครับ ผัดให้พริกแกงสุกหอม วิธีสังเกตง่ายๆก็คือพริกแกงจะส่งกลิ่นหอมเนี่ย ก็แสดงว่าพริกแกงสุกแล้วนะครับ เราจะผัดด้วยไฟอ่อนๆ ผมชอบความหอมของกระชายผมจะนำกระชายลงผัดกับพริกแกง อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ บางคนก็จะใส่ที่หลังนะครับ พอใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาดุกเลยครับ เนื้อปลาดุกซื้อมาแล้วก็ให้เราทำการ ล้างคาวเมือกออกอีกรอบนึงนะครับด้วยเกลือ บางท่านก็จะใช้น้ำมะนาวเนาะ ใช้ได้ หลายแบบครับผัดให้เข้ากันครับ เมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกใส่สตอนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยใบยี่หร่า ถ้าใครไม่ชอบกินใบยี่หร่าใช้ใบกะเพราก็ได้นะครับหรือใบโหระพาก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับ ผัดให้เนื้อปลาดุกเป็นสี หอมมากเลยครับ ให้เราใช้ไฟกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ผมจะปรุงรสเลยครับด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียวเล็กน้อย ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์นะครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันครับ พอเนื้อปลาดุกเปลี่ยนสีนะครับเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่า โอ้หอมมากเลยครับ พริกแกงกับกระชายพอผัดพร้อมกันเนี่ยเขาจะส่งกลิ่นหอมฉุยเลยนะ เร่งเป็นไฟแรงนะครับหลังจากเติมน้ำลงไปแล้ว สีสันสวยงาม กลับอีกสักหนึ่งตลบนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้เนื้อปลาดุกสุก มาสักครู่ชิมนะครับ ขาดหวานเล็กน้อยผมก็เติมน้ำตาลนะครับหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะครับใบมะกรูดแล้วก็สตอทันทีเลยครับ สตอได้ที่แล้วครับผมก็จะตามด้วยพริกขี้หนู กับพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงเป็นลูกโดดหลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบยี่หร่าเลยครับ รอให้ใบยี่หร่าสลด เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาดุกใส่สตอฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดเผ็ดปลาดุกใส่สตอฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับข้าวสวยร้อนๆรับรองข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวเลยนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ